ไหลมาครับให้สุภกร แม่สุภกรโดนหวดครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรอ้าวแล้วหลุดเดียวแปรจังหวะนี้แม่คทาวุฒิยัง super save ครับ อินโดนีเซียครับวางเปลี่ยนแกนออกมายังโหม่งสกัดไว้ได้รณชัยเบิ้ลมาสวยครับ อภิวัตรอภิวัตรไหลออกโล่งๆแล้วยิงติดเซฟโอ้โห พีรพัฒน์ซัดเลยครับ ปัดออกมาได้แล้วซ้ำจังหวะสองโด่งข้ามคานออกไปครับมูฮัมหมัดกระชากมาไหลออกขวามาพีรพัฒน์กระดกมามูฮัมหมัดยิงลูกนี้แม่ โอ้มูฮัมหมัดอาบาเกียนี่แกอ่านอยู่แล้วครับ อเดซยาครับพาบอลตะลุยมาโดนดักได้เอาละครับสลาวุธโอ้โหแล้วภาพตัดมายิงลูกนี้ยังติดอาบาเกียโอ้โห นี่แหละครับนี่คือตัว key man ของเขาครับหมายเลขสิบสามครับ ตักมาจังหวะนี้แล้วขวดเต็มๆแม่รณชัยจูวงสุขครับ คทาวุฒิซัดเลยดีกว่าจังหวะนี้อาบาเกียสวนอาบาเกียแล้วโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ คือต้องระวังครับ เอาครับวางยาวขึ้นหน้ามากฤษดาวงแก้วเป้าหมายอยู่ที่มูฮัมหมัดอุสมานบูซาตวัดยิงเร็วแต่ว่าอาบาเกียก็ยังเซฟครับ ซูเมลีนาวิ่งมาจังหวะนี้ไหลออกมาทางขวาแล้วปั่นเสาสองโอ้แล้วอีกทีนึงยังเคลียร์ได้เป็นบอลของไทย โดนกดดันยังเอาตัวรอดมาได้กฤษดาวงแก้วแล้วแทงมารณชัยซ้ายมีไม่ถึงสกัดลูกนี้ชนเสาซ้ำเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญ
โอ้โหนี่ครับ
แล้วก็เนี่ยดูความสามารถเฉพาะตัวของกฤษดาครับแล้ววางขึ้นมาหักกลับไปนี่นึกว่าจะไม่ถึงแล้วครับแต่ว่ามันเหมือนหยุดไว้ให้นะครับแล้วอภิวัฒน์ซัดเหน่งๆเข้าไป หมดสิทธิ์จริงๆครับเอาบาเกียเหนียวแค่ไหนลูกนี้ก็เอาไม่อยู่ครับ
นี่ครับเขาไปพยายามสกัดแล้วมันก็หาบอลมันไม่เข้าทางครับ
มีหกแต้มแต่ถ้าชนะนัดนี้จะเป็นเก้าแต้มเนี่ย มาดูจังหวะนี้อินโดนีเซียได้ยิงปัดได้และซ้ำเรียบร้อยเหมือนกันโอ้ไปเสียสมาธิครับเขาเขี่ยมาแล้วจังหวะซ้ำเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นทางด้านของอเดียนซายาครับ
นี่ครับ นี่ครับดูจังหวะนี้ครับเอาหลบกฤษดาไปได้ครับยิงติดเซฟแล้วโหแล้วเขาซ้ำเข้าไปครับโอ้โห นี่ครับกฤษดา
โอ้จังหวะแรกนี่เป็นซาอุดยิงนะครับแล้วก็เป็นทางด้าน ย้อนกลับมาแล้วยิงทันทีโอ้โหชนคานเกือบครับเกือบโดนประตูชัยโอ้โห ฟรีแมนตัดเข้ากลางไม่มีโอกาสยิงครับแล้วจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับจบแล้วครับเสมอกันไปครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ